ของมือสองสภาพดีที่ญี่ปุ่นราคาถูกมากๆ จริงไหม นี่คือตลาดของมือสองในฟุกุโอกะ วันนี้เราจะมาช็อปของมือสองกันนะครับเพื่อนๆ ซึ่งเพื่อนๆคนไทยของเราหลายท่านนะครับช็อปของเยอะแต่เอาขึ้นเครื่องบินไม่ได้ ก็ส่งไปรษณีย์กับทางเรือนะครับ
เนี่ยใส่รองเท้า
รอแค่เดือนสองเดือนเองไม่นาน
สวยเลย
หลังจากนั้นก็จะมีเอกสารนะครับ ส่งไปที่บ้านที่เรากรอกไว้ในเอกสารนะ
จะชอบอะไรไปบ้างบอกบอก
ให้เราถือเอกสารตัวนั้นนะครับ ไปชำระค่าภาษีและรับของที่ไปรษณีย์ได้เลย และต้องบอกก่อนว่าการส่งของเนี่ยเราต้องไปส่งที่ไปรษณีย์นะครับ ไม่เกี่ยวกับศูนย์การค้ามือสองนะ
เครื่องอันเนี้ยเครื่องฟอก
สามารถถ่ายได้ตามอำเภอใจ
ต้องขอบอกเลยนะครับว่าสินค้าแต่ละประเภทเนี่ยภาษีในการนำเข้านะครับ
น่ารัก
ต่างกันนะ เพื่อนๆท่านไหนทราบว่าสินค้าประเภทไหน
ดาวิดนะครับ
ฐานภาษีประมาณไหนเนี่ยสามารถเม้นบอกกันได้เลยนะครับเพื่อนๆ ซึ่งผมเองเนี่ยเคยซื้อกองไฟฟ้ามือสองจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตีมันเงินไทยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ แต่ผมเจอภาษีไปประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ ถ้างั้นดูฐานภาษีของสินค้าแต่ละอย่างดีๆนะเพื่อนๆ
เอานาฬิกาสักเรือนไหม
อันนี้
เอา
อันนี้อันเนี้ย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 เทสามพันเยนอ่ะ
เอานะ
สามพันเยน
มันแพง
ใช่
อันนี้มันใหญ่ไป
โอ้โหของโค้ดสามพันเยนตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่ตีเป็นเงินไทยเจ็ดแปดร้อย
อ๋อ ใช่
เจ็ดร้อยห้าสิบ
ใช่ใช่ อันนี้หกพันสี่ มันก็ราคาประมาณนี้อยู่
อันนี้คาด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 ไอ้คาดอกที่
คาด คาดอกห้าหมื่นสี่
ฮะ
เหลือห้าหมื่น
ค่าดกนะครับห้าห้าหมื่นสี่พันเยน
ใช
ตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่
่ ปี
ก็หมื่น
หมื่นสอง
เออ
อืม
อันนี้คาดคาดคาดอกคาดเอวกุชชี่
หมื่นกว่าบาทนะ
ถ้าถ้าจะดูเดี๋ยวเรียกพนักงานมาเปิดให้ดู
ครับ หมื่นกว่าบาท
สภาพรองเท้า
หมวกหลุย
ใช่ แม่บอกว่าอยากได้อยากได้ราคาพันกว่าบาท
แต่รอบหน้าเรามาเราปักธงเลยว่าเดี๋ยวเราต้องมา มามาช็อปที่ทั้งวันอะรอบหน้าเนาะ ก็มาเพื่อเตรียมเอาของไปเอาของไปปล่อยครับ
ใช่
รองเท้าอีกคือหนึ่ง คนละเดี๋ยว
นูบาลานซ์ ได้แล้วรองเท้าอ่ะ
ได้แล้ว
ได้รองเท้าแล้วครับ
เสื้อผ้า เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า
มันมีกี่ชั้นครับเนี่ย
มีสองชั้น
สองชั้นโอเคแสดงว่าชั้นล่างเป็นอิเล็กทรอนิกส์
ชั้นล่างจะชั้นล่างจะเป็นพวกเครื่องเรือนพวก ก็มีพวก แก้วพวกจานชาม
ครับ
เอาดีๆนะเพื่อนๆของดีๆมันเยอะมากนะผมผมรีวิวไม่หมดอะผมถ่ายไม่หมดจริงๆเพราะจริงๆแล้ววันนี้ผมมี plan ไปเที่ยวที่อื่นนะครับ
Second Soul
แต่ตรงนี้เป็นทางผ่านนะ
ห้าร้อยเยน หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบยี่สิบห้าบาท
เสื้อเหรอ
อืมเสื้อห้าร้อยเยน
เนี่ยสวยเลยล่ะ
ใหม่เอี่ยมใหม่เอี่ยมเลยอะ
ร้อยเดียว
สวยสวย
ไซส์ไซส์เก้า
สวย ของ
สวยไหม
ลองลองใส่ดู
ซาร่า อ๋อไม่ใช่
ของอะไร
ของอะไรไม่รู้เจน
เจน เออสวยสวย
อืมเนี่ยเสื้อไหมพรม
นี่ตัวเนี้ยค่อยหล่อ พันหกร้อยเยนเนี่ย
ไหนคะ พันหกร้อยเยน
เออใหม่ๆเลย ใช่
หนึ่งพันเยนก็เท่ากับสองร้อยสี่สิบสองร้อยห้าสิบ อันนี้ประมาณสามร้อยสามร้อยบาท
ใช่ใช่เห็นเขาใส่โค้ทตัวยาวๆอ่ะน่ารักน่ารักสีน้ำตาลอ่ะ
สามร้อยบาท
นี่ไหมนี่ นี่ไหม เอ้ยลายเนี้ยน่ารัก
นี่โค้ทตัวยาวๆนี่สี
เทชิชี่
ใช่ไหม
อืมเทชิชี่ของเต้ก็มีเต้เอาให้ให้คนอื่นไปแล้ว
เนี่ย ไง
เก้าร้อยเก้าสิบ
สีเบจ
ใช่
อืม
หนูใส่สวยไหม
น่าจะสวยสีเบจ
อันนี้อันนี้ถูกมากของเทชิชี่
สีนี้ล่ะ เทชิชี่ตัวนี้ล่ะสวยไหม
ราคาอะไร
สวยสวยตัวนี้สวย
เก้าร้อยเยนประมาณ
เก้าร้อยเยน
เก้าร้อยเก้าร้อยเยนสองร้อย
ก็ไม่ สองร้อยกว่าบาท ใส่คลุม
สองร้อย โอ้
เข้ากับแกว่ะ
เฮ้ยใช่ไหม
เออสวยสวย
เอาตัวนี้เลยเหรอ
สวยสวยเออของเทชิชี่
โอ้สวยอ่ะ
ใช่ไหม
สองร้อย เดี๋ยวเรามาเหมากับไทยกัน
ใช่ใช่ใช่
ของเทชิชี่
ได้แล้วเต้ขอบคุณมาก
โอ้โห
สวย ดูซิปดูอะไรดีๆนะ
มันไม่มีซิปมันเป็นกระดุมแต่ข้างในอ่ะฉันชอบมันรีดมา
ข้างในลายเหมือนบาบารี่เว้ย
เออใช่ข้างในลาย
แพงดูแพง
ข้างในลายบาบารี่เออ
เออข้างในข้างในลายเหมือนบาบารี่ว่ะดูแพงว่ะสวย
อาป้าอาป้าจะซื้ออยู่บอกของ
ไม่ซื้อแล้ว
แกเหมือนรองเท้าฉันเลย
ของมีครบแล้ว
เออใช่เหมือน
นี่ฉันใส่อยู่ตอนนี้
เอาจริงๆการที่มาที่นี่ในครั้งนี้ของพวกเรานะครับผมเองกับ
ฟีล่า
เดียวเก้าพัน
คุณอลิสเนี่ยก็ไม่ได้มีเป้าหมายว่าจะต้องมาซื้ออะไรเยอะแยะเลยแต่เพียงแค่ว่า
เก้าก็
เราได้ยินมาว่าตลาดมือสองของญี่ปุ่นเนี่ยมีของดีๆและราคายังถูกอีกเยอะเลย
พัน ก็ยี่สิบห้า
เราทั้งสองก็เลยอยากจะมาเห็นกับตาครับ
พันเดียว
ส่วนเรื่องของการใช้จ่ายเนี่ยผมเองจะเป็นคนที่ชอบมองเรื่องของความจำเป็นเร่งด่วนเป็นอันดับแรกครับ ถามว่าซื้อของไหมผมซื้อครับสิ่งที่ผมชอบซื้อบ้างประปราย แต่ผมซื้อของยากแต่ถ้าซื้อ
ไปที่ แคนแคนนอนอะไรนะ
คืออยู่ยาวนะ
แคนนอนซิตี้
สุดท้ายนี้นะอยากขอบอกเพื่อนๆว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจควักเงินซื้ออะไรเพียงเพราะแค่ว่ามันถูกแต่จงซื้อมันเพราะมันให้อะไรกับเราไม่ทางใดก็ทางหนึ่งถ้าไม่ได้ให้ประโยชน์กับการใช้งานประจำวันก็ขอให้มีคุณค่าทางจิตใจสำหรับเรานั่นแหละครับมันจะอยู่กับเราต่อไปอีกนานและมันจะต่อด้วยคำว่าคุ้มค่าและจะไม่มีคำว่าเสียดายทีหลัง
เนี่ยพูดสวย ไหนดู เก้า สี่พันเยนก็เท่าพัน
หนึ่งไม่โอ
อ่ะ ไปแล้วขอขอไปดูชั้นหนึ่ง
ไม่ใช่หนึ่ง
โอเค